สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ เอ้าปาตง
สวัสดีครับ
โอ้ โอ้ ตอนแรกว่าเอา3เที่ยวนะครับ เอาเพิ่มเป็น4เที่ยวแล้วครับ คลิปแรกที่ลงไปวันนี้นี่ค้างนะครับ ลบออกแล้วเดี๋ยวเอาใหม่เนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมก็ไม่ได้ดูก่อนนะครับ ถ่ายเสร็จก็ลงเลยนะ ไม่น่าแหละลงเร็วมากเลยครับ <laughs> ลงแป๊บเดียวเอาเรียบร้อยแล้ว เพิ่งเจอดัมกรีนครับนี่หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยครับ วันนี้นี่ออกทำการแสดงแล้วดัมกรีนนะครับ อ่ะไปแล้ว นั่นไปขึ้นรถกับเขาด้วยดัมกรีน <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสอบถามอาจารย์ออสนะครับ ออส หายัง ฮะ
อะไรหาย
อาการเมื่อกี้ อุ้ย
มันก็ยังเตือนอยู่เนี่ย
ฮะ
มันก็ยังเตือนอยู่
โอ้มันแคบเลย
แต่มันไม่มีที่เหยียบเนาะ
เตือนอยู่ไหม
เตือนอยู่กดปิดเสียงไว้
อ๋อไหนมันขึ้นรูปไหน
ไง
นี่ครับ
ขึ้นวงกลมเหมือนมอเตอร์มั้ง มอเตอร์ไม่ใช่
เออ
มอเตอร์ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่น้ำว่าไม่ใช่น้ำมันหรอกแบบนี้
มันมอเตอร์เวลามันรวนปั๊บมันจะไอผ่อนคันเร่งของมันอ่ะ
อ๋อมันผ่อนเองอัตโนมัติบ่
ใช่
อ๋อ
มันรวนปั๊บมันก็ผ่อนเลยอ่ะ
นี่ครับ เอาไฟนี่ก็ ระบบไฟฟ้าก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ไม่แต่คน ถ้าคนรู้จักใช้มันก็ใช้ได้
เนาะ
ปกติผมเร่งเครื่องแค่นี้ทำงานทั้งวันอ่ะ ถ้าเร่งกว่านี้มันไม่ได้แล้ว
ฮะ
เร่งกว่านี้ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
รถมันทำงานหนัก เครื่องมันทำงานหนักเกิน
อ๋อ
เร่งต้องฟังเสียงเครื่องการทำงานรถด้วย
แค่นี้มันก็ตักไหวอยู่ไม่ใช่หรอ
ไหวก็ปกติก็ผมขับแค่นี้แหละ
อืม
อยู่ที่เราว่าจะทำงานหน้างานแบบไหนบางคนไม่รู้เรื่อง
สุดเลย
ขับอย่างเดียวก็เร่งเงี้ย
โอ้
ใช่ไหม
อืม
ปกติมันแค่นี้สีชมพูก็พอแล้ว
เอาแค่ปั๊มไม่หอนเนาะ
ใช่ เนี่ยแค่นี้มันก็เร็วแล้วแรงจน
นี่ครับอาจารย์ออสบอกว่าเป็นกับมอเตอร์คันเร่งหรือเปล่า อยู่ๆก็หยุดทำงานเองเนาะ
ใช่
มันก็เลยเป็นเหมือนจะดับนะครับเหมือนเป็นเหมือนรถจะดับ
ใช่ เหมือนรถน้ำมันจะหมดใช่ไหม
เป็นเหมือนน้ำมันจะหมด
เนี่ยมันตักมามันก็มาเนี่ย
อีกกี่เที่ยวนี่หมดยัง
หมดแล้วเที่ยวซ้ายแล้ว ได้ลูกรังสีแดงเนาะสวยเลย
อืม
อันนี้มันก้อนดินเหนียว
ดินเหนียวมันจะเยอะ นั่นไงสีแดงอยู่ข้างล่าง
อันนี้เอามาจากสายหก
ใช่ไหม
มาจากสายหกกี่เที่ยวไม่รู้
ของตะแดงนะ
ของตาเด็ก เที่ยวสุดท้ายแล้วเอากลับบ้าน
อืม
ใส่รถไอ้ ร็อกกี้ละมา
ภาพก็จะสั่นๆนะครับคลิปนี้ เนื่องจากมันไม่มีที่ยืนนะครับ
แล้วก็ทำงานปกติไม่ถือว่าช้ารถก็ไม่โหลดไม่อะไรด้วย
ใช่ไหม
ใช่ ทำงานได้ทั้งวันเลยเนี่ย
ได้จะเป็นไรวะ
พอละมาแค่นี้นี่ จอดนี่นี่
ตอนนี้ใช่ไหม โอ้ย
เผื่อมันมีอีกอีเกียเดินเข้า
เออ เอาประจำไว้นี่เลย
แล้วตอนเย็นต้องเอาเข้าข้างใน
อ๋อ
มันไม่ปลอดภัยวันนี้
นี่ อาจารย์บอกว่ามันขึ้นตัวนี้
เนี่ย CAUT
นี่ครับ เนี่ยมองเห็นหรือเปล่า
อะไรไม่รู้ ผมก็อ่านอังกฤษไม่ออกนะพี่น้องนะ อะไรลูกพี่จะเมา ดินบอก
<laughs> โอเคครับ อาจารย์ออสบอกว่าจอไปนี่แหละ
แต่เบาะมันต่ำ
ตามไหม มันปรับขึ้นได้ไม่ใช่ป่ะ ได้อยู่ มันมีตัวปรับขึ้นนั่นแหละ นั่นแหละ ปรับขึ้นได้ปรับขึ้นหน้าหลังก็ได้
สุดแค่นี้ แต่ผมขับต้องเอาเบาะมาเสริมอีก
ใช่ไหม
มันบังตัวนี้พอดีเลย
โอ้มองยากเนาะ
ใช่
ก็แค่ปรังนี่ยากแล้วเนาะ
ปรังระบ้าเลย
ฮะ
กรกฎาเลยนะแค่ปรัง
โอ้กรกฎา
หน้าฝนโจ้
หน้าฝน อาจารย์ออสบอกว่าจอตรงนี้แหละเผื่อมีงานเพิ่ม ตอนเย็นค่อยเอาเข้าครับ เรียบร้อย ตอนแรกสั่ง3เที่ยวกลายเป็น4เที่ยว ก็ขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ